ถ้าหากว่าเราจะมีภาพในฝันสักภาพหนึ่งที่เป็นภาพวาดอะไรเงี้ยก็อยากจะมีแบบอาจารย์เหมือนกันค่ะ
เพิ่งจะเคยเห็นตัวจริงในครั้งนี้นะครับก็ดูในทีวีบ้างรู้จักอยู่บ้าง แล้วก็ก่อนที่จะไปถ่ายแบบแกนี่ก็รู้ว่าแกเป็นเด็กนาฏศิลป์เก่า
คือจริงๆตอนแรกพี่เขาที่ติดต่อมานะคะเขาบอกว่าจะให้เป็นแบบเพื่อที่จะวาดแล้วก็เอารูปไปประมูลเพื่อการกุศลคือจริงๆรู้แค่นี้ค่ะแล้วยิ่งมารู้ว่าอาจารย์สมภพเป็นคนวาด
แกก็เลยรู้สึกเป็นมิตรมากเลยอยากเจอแบบยินดีที่จะให้เขียนนะน่ารักเนี่ยเป็นคนเป็นกันเองนิสัยดีไม่ถือเนื้อถือตัวพูดง่าย นะ ดูหน้าตาก็สวยแล้วเวลาก็ใส่ชุดไทยชุดอะไรนะและ อารมณ์ความรู้สึกของพวกเด็กนาฏศิลป์เนี่ยเขาจะ เป็นคนที่แบบทำอะไรแล้วมันจะอ่อนช้อยเป็นหน่วยนาฏว่างั้นเถอะ
นุ่นเองก็เป็นคนอะไรที่ชอบแบบไทยๆอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าท่านได้ถ่ายแล้วก็ได้วาดเกี่ยวกับชุดไทยให้เรานี่คือแบบโอ้สุดยอดค่ะเลยแบบดีใจมากๆค่ะ
ถ่ายเขียน2ชิ้น เป็นสีน้ำมันทั้งคู่แล้วไซส์ก็ประมาณเท่าๆกันนะประมาณสัก80 คูณ 100ชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดไทย สบายเฉียงแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดชั้นที่4ช่วงนั้นนะครับ แค่เขียนเพ้นได้อย่างรูปที่ถ่ายมานะ ก็ถือว่าลงตัวที่สุดแล้ว
ก็สำหรับโครงการน้ำใจไม่มีวันหมดนะคะ ก็นึกว่ามันก็เป็นโครงการที่ดี แล้วก็ได้ช่วยเหลือสังคมด้วยนะคะ
ทำงานการกุศลในลักษณะนี้แล้วก็ให้การศึกษาให้ความเข้าใจในเรื่องศิลปะต่อสังคมต่อทั่วๆไปได้เพราะว่าถือเป็นการเรื่องที่ดี ส่วนใหญ่ก็รู้จักกันสนุกดี <laughs> คือการทำงานร่วมกลุ่มกันกับเพื่อนศิลปินว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
1 2โอเคโอเค